กฏแห่งกรรมเรื่อง ตกนรกทั้งเป็น โลกฆราวาส จะพูดถึงสิ่งที่เป็นอุปสรรค และยิ่งไปกว่าอุปสรรคก็คือความเสื่อม และนำไปสู่ความวิบัติในที่สุด สิ่งนี้ ถ้าเรียกโดยภาษาบาลีก็เรียกว่าหายนะธรรม สำหรับคนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าทำไมจึงเรียกว่าเป็นธรรมะชนิดหนึ่งด้วย ในกรณีอย่างนี้ขอให้เข้าใจไว้ว่า คำว่าธรรมะ เป็นคำกลางๆจะใช้ทั้งแก่ฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดีก็ได้ทั้งนั้น จะต้องมีคำคุณศัพท์ประกอบข้างหน้าเป็นหายนะธรรมหรือวัฒนธรรม ถ้าเป็นวัฒนธรรม คือว่าธรรมะฝ่ายเจริญถ้าเป็นหายนะธรรมก็คือธรรมะฝ่ายเสื่อม พึงเข้าใจว่าแม้สิ่งที่เรียกว่าอาธรรมก็หมายถึงธรรมะฝ่ายหนึ่งคือธรรมะฝ่ายเสื่อมหรือธรรมะฝ่ายที่ทำลาย ความประสงค์ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะฝ่ายเจริญแล้วคำว่าธรรมะนั้นหมายถึงรูปธรรมก็ได้นามธรรมก็ได้กระทั่งถึงสิ่งที่ไม่ใช่รูปและไม่ใช่นาม เมื่อเป็นดังนี้คำว่าธรรมะ ก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างเราจึงแปลคำว่าธรรมะนี้ว่าสิ่งเพื่อจะได้หมายถึงทุกสิ่งมีชีวิตก็ได้ไม่มีชีวิตก็ได้นั่นเอง คำว่าหายนะธรรม ทางโลกฆราวาสหมายความว่าฆราวาสนี้มีแบบการเป็นอยู่ หรือวัตถุประสงค์มุ่งหมาย หรือทุกๆอย่างเป็นที่รับรองต้องกันว่าเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นสถาบันอันหนึ่ง ซึ่งเป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุด คือสถาบันของฆราวาส ซึ่งจะต่างจากสถาบันของบรรพชิต มีอะไรที่ไม่เหมือนกันอยู่หลายๆอย่างโดยเฉพาะการเป็นอยู่ ทั้งๆที่วัตถุประสงค์มุ่งหมายก็เป็นอย่างเดียวกันคือจะไปถึงจุดหมายปลายทางของมนุษย์ทั้งนั้น แต่สถาบันของฆราวาส มีการประพฤติหรือเป็นอยู่อย่างที่จัดไว้เป็นระเบียบเฉพาะ ฉะนั้นจึงเรียกว่า สถาบันของฆราวาส หรือโลกของฆราวาส ซึ่งเป็นของสิ่งเดียวกัน แล้วก็พูดว่าในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะนั้น ก็เพราะว่าเป็นยุคที่แตกต่างจากยุคที่แล้วมา เมื่อมันแตกต่างกันยิ่งขึ้นทุกทีนั้นก็หมายความว่า มันจะใกล้หรือไกลต่อจุดหมายปลายทางยิ่งขึ้นทุกทีด้วยเหมือนกันแต่ในที่นี้มองเห็นเป็นความเสื่อมคือไกลจากวัตถุประสงค์มุ่งหมายของฆราวาส หรือสถาบันของฆราวาสก็ได้ พิจารณากันถึงลักษณะของความเสื่อมที่เรียกกันว่าหายนะ หรือความเสื่อมนี้ก็เห็นอยู่ชัดก็คือว่า เสื่อมไปจากการก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางของฆราวาสนั่นเอง คือก้าวไปในลักษณะที่ไม่เป็นความเจริญ ตามหลักแห่งอาสมสี่ประการ แต่แล้วก็มาจมอยู่ในลักษณะของความทนทรมานชนิดหนึ่ง เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นโดยไม่รู้สึกตัว คำว่าความเสื่อมในที่นี้จึงมีสองปริยาย คือเสื่อมจากการก้าวไปตามหลักของอาสมสี่ คำว่าอาสมสี่เป็นหนทางหนึ่งของแนวคิดธรรมะในศาสนาฮินดู และเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นทางจริยศาสตร์ของปรัชญาอินเดีย แล้วเลือนลางลงไปสู่ความทรมานโดยไม่รู้สึกตัว โลกของฆราวาสแห่งยุคปัจจุบันย่อมละเลย หรือเหินห่างจากการที่จะก้าวไปตามหลักแห่งอาสมสี่ คือเป็นพรหมจารี คือเละเทะไปหมด เป็นฆราวาสที่ถูกต้องหรือบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้ ก็เละเทะอีกเหมือนกัน จึงไม่นำไปสู่วานปรัต วานปรัตหมายถึงการละทิ้งชีวิตทางโลก คือมีชั่วโมงแห่งความสงบหรือศึกษาค้นคว้าในภายใน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะไปสอนใครในลักษณะของสัญญาสี คำว่าสัญญาสีเป็นขั้นตอนสุดท้ายของชีวิต บุคคลจะครองเพศบรรพชิตสละชีวิตทางโลกโดยสิ้นเชิง นี่พอจะเห็นได้ง่ายๆว่า ไม่เป็นไปตามหลักของอาสมสี่ เพราะเป็นไปในลักษณะที่เรียกกันว่าเละเทะ นี่เป็นภาษาสามัญ หรือค่อนข้างจะโศกโดก คำว่าโศกโดกก็คือสัปดนหยาบโลนก็เป็นอย่างนั้น นี่เพราะความที่เละเทะไปเสียทุกอาสม เลยผิดพลาดเป้าหมายไป ดังนั้น ชีวิตจึงเป็นชีวิตที่เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นไปโดยไม่รู้สึกตัวตนของตนเองนั่นเอง ตกนรกทั้งเป็นนี้หมายถึง ความทนทรมานอย่างชื่นตา คือรู้สึกอยู่เห็นอยู่ก็มี แต่ส่วนมากหรือส่วนใหญ่นั้นจะไม่รู้สึก เพราะว่าถ้ารู้สึกก็จะไม่ตกไป จะมีความพยายามดิ้นรนที่จะออกมาเสีย เพราะฉะนั้นการตกนรกทั้งเป็นนั้นย่อมเป็นเรื่องที่ไม่รู้สึกตัว รู้สึกแต่ความอึดอัดหรือความกระวนกระวาย หรือความเร่าร้อนบ้าง แต่ว่าเห็นเป็นความสนุกสนาน ชนิดที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปเสีย อย่างเช่นคนหนุ่มสาว เห็นความสัมมาเลเทเมาเป็นเรื่องที่ประเสริฐวิเศษไป ทั้งที่เป็นการทรมานจิตใจและร่างกายของตนเองอย่างยิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่จะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับมันเสีย ในส่วนนั้น หรือไปหาอะไรมากินมาดื่ม มากลบเกลื่อนในส่วนนั้นเสีย แล้วก็มองแต่ส่วนสมเลเทเมานั้นว่ามีรสชาติเป็นความเพลิดเพลิน ให้ระวังว่านรกทั้งเป็นนี่ให้มากๆมันไม่ได้แสดงอาการชนิดที่น่ากลัวน่าวิ่งหนีแต่มันแสดงอาการที่น่าดึงดูดดึงลงให้ลึกลงไปเรื่อยๆ จงสังเกตดูให้ละเอียดเรื่องของอบายมุขต่างๆเช่นนี้โดยเฉพาะที่มันเป็นเรื่องที่ทำลายศีลธรรม หรือว่าไปเที่ยวที่สำเรเทเมาซึ่งสมัยนี้มีเต็มไปหมดทั่วทุกหัวละแหง เรียกชื่อต่างๆกันไปมีลักษณะก็ต่างๆกันออกไปเวทนาที่เกิดขึ้นจากการดูการดื่มการสัมผัสอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นของที่ร้อนรนแต่กลับรู้สึกเป็นของที่อร่อยสนุกสนาน จะว่าเย็นมันก็ไม่ถูกต้อง มันกระตุ้นให้ฟุ้งซ่านให้รำคาญจิตใจ ให้เกิดความกระวนกระวาย แต่มันก็มีรสอร่อยฉาบทาไว้ มีคนบางคนก็จะเห็นเป็นของที่น่าใคร่น่าปรารถนาทีเดียว แล้วก็ทำลายวัฒนธรรมดั้งเดิมโบราณของตนเสียหมด เหล่านี้ยิ่งเห็นเป็นของที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น หรือมีทางที่จะทำให้ลืมตัวลืมตนได้ จนจมลงไปลึกลงไปมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นกันมากขึ้นทั่วๆไปทั้งโลกใบนี้ เราต้องใช้สติและปัญญาหรือใช้วิจารณญาณ ที่เรียกว่าดวงตาภายใน คือหลับตาดู ก็เรียกได้ว่าดวงตาข้างใน มองดูโลกให้กว้างออกไปให้ทั่วๆมองได้จากข่าวสารรายงานสถานการณ์ต่างๆที่รายงานให้ได้ฟังกันอยู่เป็นประจำทุกวัน กระทั่งที่มาพบเข้าได้เห็นกับตัวตนเองว่า คือมันดิ้นรนกระวนกระวายอย่างไร โดยไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นต้องการอะไร แบบนี้ที่มีชาวต่างชาติมากมายได้ออกจากประเทศของตัวตนเองมาสู่ประเทศที่มีสิ่งแบบนี้มากขึ้น ที่เขามาเพื่อค้นคว้าหาสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่เขาต้องการเพราะเขาเหล่านั้นจะรู้สึกแต่ความเดือดร้อนกระวนกระวายในจิตใจจนสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในประเทศของเขานั้น มันแก้ไขอะไรไม่ได้เลย และช่วยเขาไม่ได้จึงออกมาท่องเที่ยวแสวงหาสิ่งที่มันอาจจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้ สำหรับความกระวนกระวายในจิตใจความไม่เป็นสุขในจิตใจ ที่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันนั้น ก็มีคนชนิดนี้มีมากขึ้นทุกที กระทั่งทุกวันนี้ ได้เคยสอบถามดูก็มักจะเป็นเรื่องของความมืดมน คือมืดมนในลักษณะที่ไม่รู้ตัวว่าชีวิตนี้คืออะไรเกิดมาทำไม ไม่รู้อะไรเป็นต้นเหตุให้เกิดความกระวนกระวายนั้น ไม่รู้เรื่องของกิเลสตัณหาใดๆไม่รู้เรื่องความยึดมั่นถือมั่น อย่างนี้ ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆพรุ่งพล่านไปทั่วทั้งโลกใบนี้ แล้วส่วนใหญ่ก็พร่านมาทางโลกซีกตะวันออกของพวกเรานี้แหละ ซึ่งเคยเป็นดินแดนแห่งความสว่างไสวในทางวิญญาณ นี่มันเป็นเครื่องบอกความที่ถูกนรกทั้งเป็นบีบคั้นโดยไม่รู้สึกตัว จะรู้สึกแต่เพียงว่าไม่มีความสุข แล้วก็เกิดความกระวนกระวายขึ้นในจิตใจของตนเอง ทางฝ่ายตะวันตกทางฝ่ายที่เราเรียกกันว่าเมืองนอกนั้น ไม่มีอะไรจะระงับสิ่งเหล่านี้ได้ที่แน่นอน มีแต่จะยิ่งส่งเสริมให้มากยิ่งขึ้นไป มีการมัวเมากันจนเรียกว่ามืดบอด อีกทางหนึ่งก็ดิ้นไปในทางเสรีภาพที่เกินขอบเขต เสรีภาพที่ผิดที่ผิดทางเช่น วิญญาณของพวกฮิปปี้ ฮิปปี้ก็คือพวกต่อต้านค่านิยมต่างๆที่มีมาในยุคก่อนๆ เช่นเขาสร้างชุมชนอาศัยกันอยู่ด้วยกันต้านความเป็นวัตถุนิยม เปิดเผยเรื่องที่ปกปิด มีดนตรีมีร็อกมีศิลปะ แล้วต่อมาก็มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งต่อมาวัฒนธรรมฮิปปี้นี้ก็เปิดแพร่หลายไปทั่วโลก ซึ่งกำลังมีระบาดมากมายในตอนนั้น และเป็นไปทั่วๆไปประเทศที่ไม่น่าจะมีก็พลอยมีกับเขาตามๆกันไปมากขึ้น นี่แหละคือหายนะทางฝ่ายวิญญาณของโลกฆราวาสขอให้สังเกตดูข้อนี้ให้มากสำหรับผู้ที่อยู่ในสถาบันฆราวาสนั้น ทีนี้ต่อไปจะได้พิจารณากันดูในเรื่องต่างๆให้ชัดเจนสักหน่อย ข้อมูลอันสำคัญก็คือข้อใหญ่ใจความของเรื่องนี้ก็คือ การที่โลกแห่งยุคปัจจุบันนี้มีความโง่เขลาชนิดที่แสงสว่างยังบังลูกตา จนย้อนกลับไปสู่ความเป็นสิ่งป่าเถื่อน นี่ฟังดูแล้วก็ยังฟังยากหรือน่าฉงนว่า โลกสมัยนี้เจริญด้วยการศึกษาทุกอย่างทุกแขนง จนไม่รู้ว่าจะศึกษากันอย่างไรไหว แต่แล้วก็มีบุคคลที่ฉลาดน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะแสงสว่างบดบังลูกตาแสงสว่างบังลูกตาจนตาพร่าเพราะแสงสว่างนั้นที่มีมากมายหลายสิบชนิดประดังประดากันเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง จนพร่าแล้ว ความพร่านั้นก็ทำให้เดินไปอย่างละเมอเพ้อพกไปสู่ความเป็นป่าเถื่อนของยุคป่าเถื่อนโน้นอีก ดูที่ผลหรือปรากฏการณ์ ก็เห็นได้ง่ายๆก็คือ มีการเบียดเบียนกันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานในการแสวงหาก็แสวงหาอย่างที่เรียกกันว่าเต็มไปด้วยความป่าเถื่อน คือไม่ต้องไปดูกันแล้วว่าดีชั่วผิดถูกเป็นธรรมไม่เป็นธรรม ถือเอาแต่ได้เขาว่าอย่างเดียว นี่แหละคือความป่าเถื่อน แล้วเมื่อต่างคนต่างแสวงหากันในลักษณะอย่างนี้ ก็มีการแย่งชิงหรือรบราอาฆาตแค้นกันและกันโดยปริยาย ซึ่งจะทำให้เลวร้ายยิ่งกว่าสมัยป่าเถื่อนเสียอีก คือในสมัยป่าเถื่อนนั้นเขาไม่ได้ทำร้ายกันมากมายเหมือนสมัยนี้ แล้วก็ไม่มีความอำมหิตทารุณเหมือนสมัยนี้ ที่เมื่อทิ้งระเบิดลงไปคราเดียว อำนาจการทำลายล้างมโหฬารมากมายทีเดียว สมัยนี้โลกกล้าอย่างป่าเถื่อน จะรวบเดือนดาวใส่ในกระเป๋าศิวิไล คำนี้มีความหมายว่า เขาจะเอาโลกของเรานี้ย้อนกลับหลังไปยังป่าเถื่อน คำว่าศิวิไลของโลกหรือในโลกนี้หมายแต่จะเอาให้มันเกิดความอร่อยสนุกสนานมากมายโดยไม่มีขอบเขต กระทั่งจะเอาดาวเอาเดือนเอาดวงจันทร์หรืออะไรก็ตามมาอยู่ในอำนาจของตัวตน จะเก็บเอาดวงเดือนทั้งหมดมาใส่ไว้ในกระเป๋าของตัวตน มันก็จะเป็นเรื่องของการบ้าพลังไปกลายเป็นเรื่องป่าเถื่อนที่สุดคือไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็หมดเปลืองอย่างเหลือประมาณ เป็นอันตรายหรือว่าเสี่ยงอันตรายอย่างเหลือประมาณ จึงเรียกว่ามันมุทะลุดุดันอย่างป่าเถื่อน นี่คือความที่โลกแห่งยุคปัจจุบันรุดหน้าแต่ในลักษณะอย่างนี้อย่างหลับหูหลับตาอย่างมัวเมากันไปทั่วทั้งโลกใบนี้ มองเห็นเป็นความเจริญ ซึ่งที่แท้เป็นหายนะ คือสิ่งที่นำมาซึ่งความเสียหายล่มจมของโลกใบนี้ ข้อถัดไปก็คือ ก็นำผลมาให้เป็นการกระทำที่สมกันเช่นจัดการศึกษาชนิดที่เป็นทาสของวัตถุอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง ไม่ค่อยมีการจัดการศึกษาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวแห่งวิญญาณเสียเลย การศึกษาของโลกในโลกปัจจุบันกำลังเป็นอย่างนี้ หัวข้อนี้ก็ชัดเจนพอที่ให้ไปมองเห็นกันได้บ้าง เพราะเราได้พูดถึงเรื่องวัตถุนิยมกันมามากแล้ว การเป็นทาสของวัตถุนิยมบูชาวัตถุนิยมเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่การที่จะแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อน เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายก็มุ่งจะแก้โดยวัตถุ อาศัยวัตถุอย่างเดียว เป็นวัตถุนิยมเชิงวิพาทวิธีไปเสียหมด จนเอาจิตไว้เป็นตามผลิตภัณฑ์ของวัตถุเหล่านั้นนั้น การศึกษาชนิดไหนก็ตามถูกจัดไปเป็นลักษณะที่เป็นทาสของวัตถุ การศึกษาพื้นฐานไม่ต้องพูดถึง ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เทคโนโลยีในเบื้องปลาย เทคโนโลยีก็นำมาซึ่งผลเป็นวัตถุ ทีนี้การศึกษาประเภทที่เป็นจิตใจเป็นเรื่องของปรัชญาเป็นเรื่องของศาสนาไป ก็พลอยถูกจัดให้เป็นทาสเป็นบริวารของวัตถุไปเสียหมดเช่นกัน บางทีใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือแสวงหาประโยชน์เป็นวัตถุในที่สุด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า งานของบางศาสนาซึ่งมีอยู่มากไม่น้อยทีเดียว นั่นเพื่อประโยชน์แก่บ้านเมือง การเมืองก็เป็นเรื่องของวัตถุเช่นกัน ที่เหลืออยู่กลุ่มใหญ่ก็คือพวกปรัชญาที่เพ้อเจ้อปรัชญาที่แตกต่างแขนงออกไปมากมายหลายสิบหลายร้อยแขนง แต่ก็ไม่ทำความสว่างไสวทางวิญญาณ กลับทำให้ปนเปกันยุ่งเหยิงไปหมด แล้วแต่ละแขนงก็จะหยิบมาใช้เป็นประโยชน์ก็เพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองไป เพื่อประโยชน์ทางการกระตุ้นจิตใจบุคคล ทำให้เกิดการมัวเมาไป หรือเป็นแผนการที่สามารถจะเดินตามแผนที่ตนเองได้ตั้งเอาไว้ ให้เป็นไปตามที่ตัวตนประสงค์ก็ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือเรื่องของผลเป็นวัตถุ ฉะนั้นเรียกว่าเขาได้จัดการศึกษาทุกแขนงนี้ไปในทางที่จะเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ทางวัตถุนิยมเพราะจิตใจเป็นทาสของวัตถุนิยมนั่นเอง บทธรรมะโดยพุทธทาสภิกขุ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ